โอเคครับ ก็สวัสดีชาว XSHOT ทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับ และคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวโปรโมชั่นเติมเงินสะสมประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็เติมสูงสุด 3,299 บาทนะครับ ก็จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราก็ไปดูในคลิปนี้กันเลยแล้วกันนะครับ ขอเริ่มที่999 เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าของก่อนหน้านี้ก็เป็นของเก่าหมดเลยนะครับ 999 ครับ ก็จะได้เป็นชุด Little Ghost นะครับ ถาวรนะครับ ชุดที่ผมใส่ตอนหน้าล็อบบี้เลยนะครับ 1,299 ครับ ก็จะได้เป็นปีก Vampire Cloak หรือเปล่านะครับ อาจจะอ่านผิดต้องขออภัยนะครับ Siri อ่านให้หน่อย
Cloak.
โอเค Cloak แต่ว่าน่าจะเป็นปีกแวมไพร์นะครับ ได้ถาวรเหมือนกันนะครับ ต่อมาครับ 3,299 นะครับ ก็จะได้เป็นปืนลูกซอง Black Hole นะครับ ลูกซองหลุมดำนะครับ เป็นปืน 8 ดาวนะครับ รู้สึกว่ากระสุนนี้น่าจะไม่จำกัดด้วยหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามีถึง 40/50,000 เลยนะครับนะ น่าจะกระสุนไม่จำกัดแหละนะครับ เดี๋ยวโหมด PVP PVE จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไป test ให้ดูทีหลังแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ก็ได้เป็นปืนลูกซองนะครับ โปรโมชั่น 3,299 ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ ส่วนถ้าใครจะเติม 3,799 เนี่ย หรือเติมเพิ่มเข้าไปอีกเนี่ย ก็จะได้เป็นกล่อง Horror Halloween ก็จะได้เป็นกล่องตัวนี้นะครับ ซึ่งเปิดออกมาเนี่ยก็มีโอกาสสุ่มได้เป็น skin ปืนตัวนี้นะครับ นะ แล้วก็อันนี้ด้วยปะนะพวกดาบพวก skin ปืนใหม่ๆอะครับ พวกนี้ละมั้ง น่าจะใช่นะครับ โอเคครับ มาครับเดี๋ยวผมก็จะมาอ่านคุณสมบัติต่างๆ ให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับ ว่ามันมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับ ชุดปีกอะไรประมาณนี้นะ แต่จริงๆอะผมว่าชุดเนี่ยมันไม่ควรใส่กับปีกอะไรเลยนะครับ ผมว่าแบบปิดทุกอย่างอะเหลือแค่ชุดแต่ผมว่าน่าจะดีสุดน่ารักสุดแล้วนะครับนี่ประมาณนี้คือแบบมันตะมุตะมิมากนะครับ ทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มที่คุณสมบัติของชุดก่อนเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าถูกสุดนะ ก็ค่าชื่อเสียงบวก 20 นะครับ เคลื่อนที่ไวบวก 2 เกราะเลเวล 2 กระสุนไรเฟิลจู่โจมนะครับ ก็ชุดตัวนี้บวกกระสุนไรเฟิลจู่โจมด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับชุดนะครับ ต่อมาเป็นปีกครับผม ปีก Vampire Cloak นะครับ สิทธิประโยชน์ก็เกราะเลเวล 3 นะครับ เคลื่อนที่ไวบวก 5 ค่าชื่อเสียงบวก 100 นะครับ ตกจากที่สูงไม่เจ็บเปลี่ยนกระสุนไวนะครับ นี่คือคุณสมบัติปีกเบื้องต้นนะครับ ประมาณนี้ ต่อมาเป็นปืนลูกซองเนาะ ลูกซองตัวนี้นะครับ ก็เป็นลูกซอง 8 ดาวนะครับ ยิงเร็วอยู่ที่ 84 นะครับ เคลื่อนที่อยู่ที่ 76 นะครับ เป็นกระสุนไว 65 นะครับ ระดับหายาก 100 นะครับ กระสุนให้มา 40 ทับขีดก็แปลว่าไม่จำกัดจริงๆด้วยนะครับสำหรับลูกซองตัวนี้นะครับ คุณสมบัติพิเศษก็ตามนี้เลยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะขยายรูปให้แล้วทุกคนก็หยุดคลิปอ่านได้นะครับ โอเคครับ แล้วนี่ก็คือชุดเซตนะครับ เวลาเราเอามาเล่นจริงนะครับ คนอื่นก็จะมองเห็นเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมถือลูกซองก่อน โอเคเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ นะ ถ้าเราแบบว่าใส่ปีกด้วยก็จะเป็นแบบไหน เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เปิดหลังแป๊บปุ๊บ นี่เลยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ เฮ้ยแต่ว่าพอเอามาเล่นจริงปีกมันไม่ซ้อนกันว่ะทุกคน เฮ้ยเท่อยู่นะครับ อย่างเงี้ยแจ่มเลยนะครับ ถือว่าเท่นะครับ แต่ว่ามันอาจจะแบบว่าปีกมันจะยาวหน่อยนะครับ ถ้าเล่นบอมแบทผมแนะนำว่าให้ปิดไว้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวคนอื่นไม่เห็นนะ โอเค ประมาณนี้นะครับ แต่ว่ารวมๆโปรโมชั่นเดือนนี้ถือว่าน่ารักมากนะครับ ผมชอบชุดมากเลยนะครับ <laughs> โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการ preview เบื้องต้นนะครับ ชุดเซตกับปีกนะครับ ในส่วนของลูกซอง Black Hole นะครับ ถ้าเราเล่นในโหมด PVP เนี่ย ยิงคนยิงมัมมี่นะครับ กระสุนก็ไม่จำกัดเหมือนกันนะครับ มันไม่เหมือนปืนบางกระบอกนะครับ ที่กระสุนมันจะไม่จำกัดแค่โหมด PVE นะครับ แต่นี่คือกระสุนไม่จำกัดทุกโหมดเลยนะครับ น่าจะโหดกว่าลูกซอง EVO นะครับ เท่าที่ผมลองสัมผัสมานะครับ นะ ยิงเม็ดเดียวนี่คือแตกเลยนะครับ ระยะไกลด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวคลิปมัมมี่เนี่ยผมทำย้อนหลังไว้ให้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นว่าคลิปหน้าๆแล้วกันนะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมเอาไปยิงเฟียตำนานให้ดูท้ายคลิปแล้วกันนะครับผม แต่โหมด PVP ก็ประมาณนี้แหละครับ ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะครับ คลิกขวาซูมไม่ได้นะครับ แต่ว่ามีไอคอนค่าด้วยนะครับ นี่นะ ประมาณนี้มีไอคอนค่าใหม่นะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปลงเฟียนะครับ ผมก็จะมาเปิดปืนตัวใหม่ที่มันเข้ามาพร้อมกับโปรโมชั่นเดือนนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นปืนขวิน Emperor Imperial นะครับ เป็นปืน Assault Rifle 8.5 ดาวนะครับนะ ก็ได้จาก gem นะครับ gem อันนี้นะครับ นี่นะ อันนี้เลยนะครับ เป็น gem หน้าใหม่นะครับ ลองมาสุ่มๆดูได้นะครับ ถ้าใช้หมดนี้ก็ผมไม่แน่ใจว่าใช้กี่อันน่าจะ 200-300 อันมั้งนะครับ แต่ก็ใครที่แบบมีสะสมตั๋วฟรีไว้เนี่ยก็สามารถมากดสุ่มได้นะครับ ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ มันแรงกว่าเสนกวนแล้วก็การูด้าด้วยนะครับปืนตัวนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะแบบว่าโหดมากๆนะครับ ใครที่แบบว่ามีตั๋วเหลือๆก็มาสุ่มแล้วกันนะครับ ใครที่แบบไม่มีก็เติมสุ่มได้ ผมว่าก็บอกเนี้ยคุ้ม คือแม่งอันดับ1 PVE ล่าตอนนี้นะครับ มันแรงที่สุดในเกมแล้วมั้งนะครับสำหรับปืนตัวนี้นะครับ โอเคครับ ในส่วนต่อมานะครับ ก็จะมาลอง test ให้ทุกคนดูนะครับ ว่าปืนตัวนี้มันแรงกว่าการูด้าแล้วก็เสนกวนจริงๆนะครับ ผมจะลองยิงบอสได้ดูนะครับ ยิงเม็ดแรกเข้า 182 นะครับ อันนี้คือ test damage pure ๆนะครับ 182 นะครับ มันมีเอฟเฟกต์ระเบิดด้วยนะครับ เอฟเฟกต์ระเบิดเนี่ยมันก็เข้า 452 นะครับ ต่อมาเป็นปืนเสนกวนนะครับ จำไว้นะครับว่า damage เม็ดหนึ่งเนี่ยเมื่อกี้มัน 182 ใช่ปะลองดูเสนกวนนะครับ เสนกวนเข้า 161 นะครับ ที่แน่ๆคือแรงกว่าเสนกวนแล้ว และเอฟเฟกต์เสนกวนเนี่ยมันไม่มีเอฟเฟกต์ระเบิดด้วยนะครับ คือกินเสนกวนขาดไปแล้วครับ ต่อมาเป็นการูด้านะครับ มาลองดูนะครับ ลองยิงแบบว่าปกติกันเลยแล้วกัน ปกติเนี่ยเข้า 84 นะครับ ประมาณนี้นะครับ 84 เอฟเฟกต์ระเบิดเข้าเท่าไหร่ เอฟเฟกต์ระเบิดเข้า 600 กว่านะครับ เอฟเฟกต์ระเบิดการูด้าเนี่ยจะแรงกว่านะครับ แต่ว่ารวมๆแล้วเนี่ย damage รวมๆเลยนะครับ ปืนฉินก็ดีกว่าอยู่ดีนะครับ โอเคนะ แต่ปืนฉินเนี่ยจะเป็นรองอยู่แค่กระสุนมันน้อยกว่าแค่นั้นเองนะครับ อันนี้คือแบบความเป็นรองของปืนการูด้านะครับ แล้วก็เสนกวน โอเค แต่รวม damage แล้วเนี่ยคือฉินแรงกว่าเยอะนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวก็จะเอาลูกซอง Black Hole นะครับ มา test ในโหมดเฟียตำนานแล้วกันนะครับ ว่าลง PVE เนี่ย damage มันจะแรงไหมนะครับ มาเลยนะครับ กระสุนไม่จำกัดเหมือนเดิมนะครับ แต่ในโหมด PVE เนี่ยมันสามารถคลิกขวาเพื่อสร้างเป็นหลุมดำได้หรือเปล่า แล้วหลุมดำอันนี้มันทำอะไรไม่ได้มั้ง อ๋อ มันทำได้ดิ มันล่อมอนครับทุกคน เหมือนมันดูดมอนนะครับ ประมาณนี้ แบบดึงความสนใจมอนนะครับโอ้ยถือว่าแจ๋วเลยนะครับ อย่างเงี้ย แล้วมันอยู่ยาวไหม อยู่ตลอดเลยปะวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับมันอยู่ตลอดไหมนะครับแต่ถือว่ามันดึงความสนใจในมอนได้นะครับแจ๋วอะทุกคนอย่างเงี้ย เราแบบอย่างงี้เราแบบถ้าเราเป็นมือใหม่อย่างเงี้ยเราก็แบบไม่ต้องกลัวเสียเลือดเสียเอฟเลยนะครับนะ โอเคครับ โอ้แล้วแบบรู้สึกว่ามันน่าจะอยู่ยาวด้วยนะครับเนี่ย โอ้ ถือว่าโหดมากนะครับคือแบบสมมติถ้าเราเอาไปลงพวกด่านบอสโหดๆเงี้ยแบบล่อบอสได้เลยอะครับทุกคน เนี่ยประมาณนี้ครับ โอเค แล้วก็ยิงไปนะครับ มีหน้าที่ยิงไปนะครับผม <laughs> เนี่ยแล้วแบบมอนมันไม่สนใจเราเลยนะครับเนี่ย มันแบบ จะตบแต่ไอ้ black hole อย่างเดียวเลยทุกคน เนี่ยมันวิ่งผ่านผมไปเลยนะครับขนาดแบบว่าเราอยู่ใกล้กว่า black hole มันก็เข้า black hole อยู่ดีอะทุกคน โอเคประมาณนี้ครับผมก็ยิงเลยแล้วกันนะครับ พลังโจมตีตอนนี้ผมคูณ6แล้วนะครับ damage ลูกซองอาจจะแบบไม่ได้เวอร์มากนะครับแต่ว่าเอฟเฟกต์มันเนี่ยผมค่อนข้างที่จะชอบเลยนะครับ โอเคสร้างไปอีกอันนึงอะ ยิงเลยครับ บึ้มบึ้มบึ้มโอเคแตกครับผม ง่ายๆเลยครับทุกคน รอบที่5แล้วครับผม มารอบท้ายแล้วครับ ผมว่าถ้าแบบมันปรับให้แบบยิงเร็วกว่านี้หน่อยผมว่ามันน่าจะดีเลยนะครับ นะแต่ว่าแค่นี้มันก็เร็วพอแล้วแหละนะครับน่าจะโหดกว่าลูกซอง Evo นะครับผมว่านะ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ โอเค บอสมันไม่ทำ damage ใส่เราด้วยเหรอถ้าเราอยู่ใต้ท้องมันเนี่ย เฮ้ยมันไม่ทำใส่เราจริงด้วยครับทุกคน มันทำใส่หลุมดำเฉยเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ หลุมดำสร้างแป๊บโอเค เนี่ยเฮ้ยมันทำนี่ว่ะ ต้องยืนมุมดีๆเนี่ยมันปาไฟใส่หลุมดำ <laughs> โอเคครับ แต่ว่าเอฟเฟกต์อื่นก็โดนปกตินะครับประมาณนี้นะครับ มา ยิงใต้สะดือไปนะครับ โอเค อัดเลยครับ ยิงแรงนะครับ ที่แน่ๆคือดีกว่าลูกซอง EX แน่นอนนะครับ 100% นะครับ อันนี้ผมน่าจะรวมไปถึง EX 8.5 ดาวด้วยนะครับ ดีกว่า EX 8.5 ดาวนะครับโอ้ผมตายเฉยเลยหลบหลังกล้องกระสุนน่าจะไม่ตายมั้ง เอ้าไม่ใช่ตายได้ไงวะ มาดิ อัดไปเลยครับทุกคน ยิงไปครับ ไหลเป็นน้ำครับทุกคนจริงๆตอนนี้นะครับ มาสร้างหลุมดำปล่อยลูกน้องมาก็สร้างหลุมดำครับ ล่อความสนใจไปที่หลุมดำแล้วกัน แล้วก็ ใช้มีดปาประมาณนี้แล้วก็ยิงไปนะครับผม ตายชัวร์รอบนี้นะครับ 7% ละ ไม่น่ารอดครับ โอเค แต่ครับผม จบอย่างรวดเร็วนะครับ ประมาณนี้นะครับลูกซองตัวนี้นะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้นะครับผมบอกเลยนะครับว่าคุ้มทั้งคัมภีร์คุ้มทั้งโปรโมชั่นนะครับคัมภีร์นี่ก็แบบปืนโหดมากนะครับส่วนโปรโมชั่นเนี่ยปืนเอฟเฟกต์ก็ดีมากนะครับผมว่าถ้าเราเอาไปลงแบบด่านไหนที่แบบว่าบอสมันโหดกว่าเฟียตำนานเนี่ยผมว่าเราสบายเลยนะครับแบบไม่ต้องกลัวเสียเลือดเสียเอฟเลยนะครับคือแบบมันจัดการได้หมดเลยนะครับสำหรับเอฟเฟกต์ปืนตัวนี้นะครับ ให้คะแนนรวมโปรโมชั่นเดือนนี้นะครับผมให้ 9.5 เต็ม 10 เลยแล้วกันนะครับที่ไม่ให้ 10 เนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวมันเวอร์เกินไปนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นโปรโมชั่นอีกโปรโมชั่นหนึ่งครับที่เติมแล้วเนี่ยยังไงก็คุ้มแน่นอนนะครับไม่เสียดายเงินแน่นอนนะครับเอามันลงในโหมด PVE เนี่ยสบายมากๆนะครับนะจริงๆไม่ว่าจะแบบว่าลงด่านอะไรก็สบายนะครับ เอฟเฟกต์มันโกงดีนะครับชอบชอบ โอเคแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ